วันนี้ครับผมเราจะเอา R1 มา VS R6 นะครับผมนี่ครับ R1 นะฮะแล้วก็ R6 ครับโดยช่องมายเมสวน
ใช่แล้วครับผม
มาคนปล่อยตัวครับนู่นครับคนปล่อยรถครับ
ขาตั้งขึ้นสตาร์ทเครื่องพร้อมยัง
ครับ ตัดเครื่อง
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับผม
พร้อมยัง
แป๊บนึงแป๊บนึง
เป็นการแข่งหนึ่งฟุต
หนึ่งฟุต
ใช่เอายังเกียร์สตาร์ทรถสตาร์ทรถ สตาร์ทตรงนี้นะครับนี่คือที่สตาร์ท เส้นชัยเส้นชัยอยู่ตรงนี้ครับผม มาพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
หนึ่งสองไป ชนะแล้ว ชนะ
ฮะ
แล้ว
ชนะแล้วเหรอ
แพ้นะ
นี่ของแพ้แล้วเหรอ
ใช่แพ้ โอเคจบแล้วครับผม
แล้ว ครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ใต้คลิปด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไปติดตามช่องมายเมสวนด้วยครับผม
สวัสดีครับผม